สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมสมเด็จย่ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงโดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสามคนมอบรางวัลเชิดชูเกียรติตุงทองคำแก่ผู้มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยจำนวนหนึ่งคนมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางและภาษาจีนเป็นภาษาที่สองเพื่อพัฒนาทักษะความสามารถของผู้เรียนให้ครอบคลุมกับวัฒนธรรมที่หลากหลายที่จะร่วมพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าและสมบูรณ์ต่อไปในอนาคตตลอดจนเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติลำดับต้นๆของประเทศ ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุปริญญาถึงระดับปริญญาเอกจำนวน หกสิบเก้า หลักสูตรใน สิบห้า สำนักวิชา โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาสมกับที่ได้ตั้งใจภาคเพียรมาโดยตลอดแล้วต่อไปก็ถึงวาระที่จะต้องออกไปทำงานและดำเนินชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่น การที่จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลที่ดีที่เจริญได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความคิดที่ดีที่ถูกต้องเป็นพื้นฐาน ในเรื่องนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ความว่า ความคิดนั้นสำคัญมากถือได้ว่าเป็นแม่บทใหญ่ของคำพูดและการกระทำทั้งปวง กล่าวคือถ้าคนเราคิดดีคิดถูกต้องทั้งตามหลักวิชาและคุณธรรมคำพูดและการกระทำก็เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญ แต่ถ้าคิดไม่ดีไม่ถูกต้องคำพูดและการกระทำก็อาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหายทั้งแก่ตัวเองและส่วนรวมได้ ด้วยเหตุนี้ก่อนที่บุคคลจะพูดจะทำสิ่งใดจำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อนว่า กิจที่จะทำคำที่จะพูดนั้นผิดหรือถูกเป็นคุณประโยชน์หรือเป็นโทษเสียหายเป็นสิ่งที่ควรพูดควรกระทำหรือควรงดเว้น เมื่อคิดพิจารณาได้ดังนี้ก็จะสามารถยับยั้งคำพูดที่ไม่สมควรหยุดยั้งการกระทำที่ไม่ถูกต้องพูดและทำแต่สิ่งที่จะสำเร็จผลเป็นคุณเป็นประโยชน์และเป็นความเจริญ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทที่ได้เชิญมานี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานสืบไป ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินไปทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประทับคู่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณ มณฑลพิธีลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทั้งนี้สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการแพทย์ของประเทศไทยอาทิทรงปรับปรุงการศึกษาแพทย์การศึกษาพยาบาลและการปรับปรุงโรงพยาบาลศิริราชสนับสนุนการรับนิสิตแพทย์หญิงพระราชทานทุนการศึกษาแก่แพทย์และพยาบาล สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงก่อตั้งมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้เข้าถึงการสาธารณสุขและการศึกษาทรงริเริ่มโครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงรายส่งเสริมชาวเขาในการปลูกกาแฟและแมคคาเดเมียเป็นอาชีพเพื่อให้ราษฎรหยุดบุกรุกป่าปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูทรัพยากร สำหรับพระราชานุสาวรีย์จัดสร้างด้วยวัสดุซิลิคอนบรอนซ์มีขนาดสองเท่าของพระองค์จริงในลักษณะ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกทรงยืนและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประทับพระราชอาสน์หรือเก้าอี้ เมื่อแล้วเสร็จจะประดิษฐานณบริเวณด้านหน้าอาคารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารวันชัยสิริชนะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงทอดพระเนตรนิทรรศการดิจิทัลรวมศาสตร์ศิลป์รับมือภัยพิบัติสู่ชุมชนยั่งยืนซึ่งนำเสนอแนวทางจัดการภัยพิบัติจากมหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในจังหวัดเชียงรายผ่านเทคโนโลยีทันสมัยทั้งโมชั่นกราฟิกเว็บแอปพลิเคชันและเทคโนโลยีเสมือนจริงหรือ วี อาร์ การสาธิตเว็บแอปพลิเคชันของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งได้พัฒนาขึ้นเพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลภัยพิบัติ โดยเฉพาะอุทกภัย ได้มีการเก็บข้อมูลภาพและข้อความจากภาคีเครือข่ายนำมาประมวลผลเป็นแผนที่อุทกภัยในเวลาจริง แสดงข้อมูลพื้นที่พักพิงและเส้นทางที่ไม่สามารถสัญจรได้ ซึ่งมีผู้ใช้งานหลายหมื่นคนในช่วงที่เกิดเหตุอุทกภัย การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลโบราณสถานด้วย วี อาร์ เชียงแสน โครงการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมเมืองเชียงแสนด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง ซึ่งได้ทำการสำรวจและเก็บข้อมูลโบราณสถานที่สำคัญในเขตเมืองเชียงแสนกว่า สามสิบ วัด ใช้เทคโนโลยีการสแกนวัตถุ สาม มิติความละเอียดสูง ได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้ใช้งานกว่า ห้าร้อย คน การนำเสนอแนวทางการบริหารจัดการเพื่อรับมือภัยพิบัติโดยแบ่งเป็น สาม ด้านหลักได้แก่ ด้านป้องกันภัยพิบัติที่มุ่งเน้นการพัฒนาระบบสารสนเทศ การจัดทำคู่มือ การเตรียมความพร้อม การบริหารจัดการความเสี่ยง และการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ด้านบรรเทาภัยพิบัติที่ให้ความสำคัญกับการจัดตั้งศูนย์อำนวยการการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในภาวะฉุกเฉิน การดูแลด้านสุขภาพ การเปิดศูนย์พักพิง บูรณาการความช่วยเหลือและฟื้นฟูภัยพิบัติ ที่ครอบคลุมทั้งในมิติสุขภาวะ สังคมเศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม และก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับนักศึกษาจากวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหรือ MFU Band ร่วมกันขับร้องเพลง นารีรัตนา ถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรมาอย่างต่อเนื่อง